สวัสดีค่ะ Rattana คนสกลจ้าวันนี้ Rattana กะทำกับข้าววันเกิดลูกสาวสิละเด้อจ้าเนี่ย กับข้าววันเกิดลูกๆจ้า อันนี้ผัดหมูเผ็ดค่ะ อันนี้ผัด ข้าวผัดกุ้งค่ะ อันนี้สเต็กค่ะกับน้ำจิ้มจ้า อันนี้ยำวุ้นเส้นค่ะยำวุ้นเส้นค่ะ ยำจ้ะยำวุ้นเส้น มีหมูสับแล้วก็กุ้งค่ะ นี่ค่ะ อาหารวันเกิดของลูกสาวเอลินจ้า วันเกิดของเอลินจ้า มีสลัดด้วยจ้า ผักสีสวยสวยงามค่ะ นี่ละจ้า สวัสดีจ้า Rattana คนสกลจ้าวันนี้ก็มากิน ตำแตงกุ้งสดค่ะนี่จ้าตำแตงกุ้งสดจ้า แล้วก็น่ากับ ลูกๆก็กินอยู่ทางคนนะจ้าเพราะว่าวันเกิดลูกสาว แต่ว่าแม่อยากกินตำแตงกุ้งสดจ้าแล้วน้าก็เลยมานั่งกินอยู่ห้องครัวจ้า เพราะว่าลูกๆเขาบ่อยากเข้ากล้องจ้า <laughs> ก็เลยให้แม่มานั่งกินอยู่คนเดียว คือเอาละจ้ะ หมูอบ หมูอบ หมูอบจ้ะ กุ้งสด ตำกุ้งสดจ้ะ นี่ร้านน้อย ร้านน้อยก็มา หลานสาวหลานชาย ลูกของลูกสาวคนโตจ้ะ ลูกสาวก็มาวันเกิดน้องสาว พริกหวาน แล้วก็หมูอบ สเต็ก ไก่สเต็ก กับข้าววันเกิดลูกสาวทำเองทุกอย่างจ้ะ กุ้งสดจ้ะ น่าเน้นผักอะ หลานซ้ายกับน้องเนี่ย <laughs> อยากให้แม่อุ้ม <laughs> หลานซ้าย หลานสาว มาเด้อจ้ามาเด้อ แม่พ่อถ้าดูลูกอยู่กับมากินด้วยกันเด้อ กุ้งค่ะ กุ้งสด หลานๆจ้ะกุ้งสดค่ะ หลานสาว <laughs> หลานสาว แลนเหลน
Amy can't see yours.
หมู กุ้งสด กุ้งสดอร่อยอร่อย หลานสาวเล่นจ้ะ หลานสาวมาหา หลานสอง เสียงหลานสาวจ้ะ เล่น แซ่บๆจ้า มาเด้อ มาเด้อ กุ้งค่ะ จ้า
Får jag räkna? Nej. Okej, Axel räkna efter. Axel räkna efter. Jag måste gömma er. Jag måste gå och gömma. Okej, kom, gå.
ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Rattana JanssonSwedenด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ